สวัสดีเช้าๆนะคะ วันที่14 สิงหาคม 2563 วันนี้เราจะพามาชมอ้อยตอสองนะคะ อ้อยตอสองเนี่ย อ้อยตอสองก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยข้างล่าง นี่คืออ้อยตอสอง ที่ไร่ด้วยสองมือแม่ เขาต้นใหญ่ดีนะคะเขาหน้าฝนดู นี่คืออ้อยตอสองนี่อายุน่าจะได้สองเดือน นี่น่าจะได้2 เดือนละประมาณนี้ นะคะเนี่ย ตอสองนี่ลำเขาจะใหญ่ สมบูรณ์ เนี่ยอ้อยตอสอง ยังไม่ได้มาลอกกาบ ต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะตอสอง นี่ ปลูกไว้นะคะ อันนั้นก็คือตอสองเหมือนกันแต่ยังไอ้ต้นแม่ยังไม่ได้ตัดออกหมด ต้นเขาจะใหญ่นะคะ ถ้าได้ฝนหน้าฝนนี่ต้นใหญ่ อันนี้จะ เหลืองยังไม่ได้ตัดออก อันนี้ก็ นำภาพตออ้อยตอสองมาฝากนะคะ นี่ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ